ขั้นตอนที่ หนึ่ง Review Knowledge ทบทวนความรู้กระตุ้นความสนใจ ครูให้นักเรียนดูภาพที่มีลักษณะเหมือนพยัญชนะไทยผ่านจอโทรทัศน์ ให้นักเรียนตอบว่า
เราจะมาเรียนเรื่อง
ภาพนั้นคือภาพอะไร และคิดว่าเปรียบเหมือนพยัญชนะตัวใด
เรื่องอะไรกัน เรื่องกอไก่ เดี๋ยวเรามาดูภาพก่อนว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรพวกเราเห็นภาพไหมลูก
เช่น ภาพจานคือพยัญชนะจอจาน ภาพงู คือพยัญชนะงองู
ภาพแรกคือภาพอะไร
จากนั้นครูสอบถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
อย่าพึ่งภาพแรกเป็นภาพ
ที่ตรงกับภาพนั้นๆให้นักเรียนช่วยกันตอบ
ภาพอะไร ภาพไก่
เช่น ภาพไก่
ภาพไก่
คือ chicken
ภาพไก่ก็คือกอไก่ ไก่ภาษาอังกฤษคืออะไร
Chicken.
Chicken เก่งมาก ไก่ภาษาอังกฤษคือ chicken อันนี้ภาพที่สองคือภาพอะไรคะ
ไข่
ภาพไข่ก็คือ
ขอ
ขอไข่
ไข่
แล้วไข่ภาษาอังกฤษใครตอบได้ไหม ใครตอบได้ไหม Egg
เอ๊
egg ไข่
คุณครูไฟ
อ่า
ไฟมันกระพริบ
ไม่เป็นไรค่ะเอาภาพที่สามขวดใช่ไหม
ขอขวด ใช่ขอ
ภาพที่สี่อะไรคะ
ขวด ควายควาย
ควายควายคือ
คอ
คอควาย
ควา ย
ควายภาษาอังกฤษคืออะไรเนาะ
ควาย
buff อะไร buff อะไร
Buffalo.
Buffalo เก่งมาก ควายภาษาอังกฤษคือ buffalo
Buffalo.
อ่ะต่อไปรูปอะไรคะ
คน
รูปคนหรือคอคน
คอ คน
คนเนี่ยภาษาอังกฤษมันเยอะมากเลย person human เยอะแยะเลย อ่า
Person.
ใช่ อ่าต่อมา
Human.
รูปอะไรคะ
ชอถังน้ำ
ถังน้ำเพื่ออะไรนั่น
คอละคัง
อะไรที่มันเม้ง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 
คอละคัง
รูประฆังก็คือคอระฆัง คอระฆังระฆังภาษาอังกฤษว่าอะไร
ห้า
คอระฆังว่ะ ไม่ใช่
พ่อฝนใช่ไหม
ระฆังภาษาอังกฤษว่า bell
เร็ว
ออกเสียงพร้อมกันซิ bell
เร็ว
อ่า bell ต่อมารูปอะไรคะเขียวๆ
งอ งู
รูปงองู ก็คือรูปงูนั่นแหละ ภาษาอังกฤษของงูคืออะไร
เอล
สะอะไรสะอะไร
Snake.
Snake อ่าพายุตอบว่า snake อ่าตอบพร้อมกัน snake อ่า snake แปลว่างูอ่าเราเห็นทั้งหมดทั้งหมดแล้ว อันนี้
ขั้นตอนที่ สอง Reading
วันนี้เราก็เลยจะต้องเรียนเรื่องพยัญชนะไทย
การอ่านสะกดคำ ครูให้นักเรียนร่วมกันอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวใช่ไหมคะที่ครูวาบอกมีสี่สิบสี่ตัว
โดยอ่านพร้อมกันกับครู เมื่อสังเกตว่านักเรียนคุ้นเคยกับการอ่านพยัญชนะแล้ว
แล้วทีนี้มา อ่านกอไก่ถึงฮอนกพร้อมกันสิ
ครูให้นักเรียนอ่านเองอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นครูให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตัวเองให้คล่อง อาจมีการจับกลุ่มหรือจับคู่กันกับเพื่อนเพื่อฝึกอ่าน หลังจากนั้นให้นักเรียนสอบอ่านพยัญชนะกับครูเป็นรายบุคคล
กระชือยอผู้หญิงตอชดา ตอประตัก ทอฐานรอผู้ ทอผู้เฒ่านอเด็กดอเด็กตอเต่า ทอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลา พอพึ่ง ขอ พอ มันฟอฟันอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนสอศาลาสอฤาษีสอเสือหอหีบรอจุฬาออ่างฮอนกฮูก
โอเค ตอนนี้คุณครูอ่านกับพวกเรานะคะ ทีนี้พวกเราลองอ่านเองสิทีนี้
กอไก่ขอไข่ ขอขวด คอควายคอคนคอระฆังงองูยอจานชอชิงชอช้างชอโซ่ ชอกระตือ ยอผู้หญิงดอชฎาตอตะ ขอฐานตอผู้ ตอผู้เฒ่า งอลิงดอเด็กตอเต่า ทอถุงขอไข่ ขอ ขวดคอควาย ขอไข่ ขอขวดคอควายจอจานชอชิงชอช้างตอโซ่ ชอกระตือยอผู้หญิงดอชฎา ตอ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละฆัง งองู จอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกะเชอ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละ
ขั้นที่ สาม Writing คัดลายมือ ครูให้นักเรียนฝึกคัดพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก ตัวบรรจงเต็มบรรทัด
อ่ะ พวกเราคัดพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณครูจะทดสอบว่าพวกเราจะเขียนแล้วก็จำพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกได้ไหมโดยการเขียนตามคำบอกคุณครูพูดพยัญชนะตัวไหนให้พวกเราเขียนพยัญชนะตัวนั้นมีจำนวนสิบตัวด้วยกันเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจเนาะอ่ะข้อที่หนึ่งพยัญชนะ งองู งองู เขียนงองูลงไปเลย ข้อที่หนึ่งงองู
รู้ว่า
ปิดไว้นะคะเขียนเสร็จแล้วปิดไว้นะไม่ให้ใครดูนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่าข้อที่สอง เขียน พยัญชนะปอปลา
ปอปลา
อ่าปอปลาภาษาอังกฤษปลาว่าอะไร fish
ฟิช
อ่า fish ปลา ปอปลา
ขั้นตอนที่ห้า
หลังจากที่พวกเราเขียนตามคำบอกไปแล้วใช่ไหมคะ
Sentence แต่งประโยค เนื่องจากนักเรียนเรียนยังไม่ถึงขั้นแต่งประโยค
คุณครูก็เลยอยากจะเอาความรู้ในชุมชนของพวกเราเนี่ยมาประยุกต์ใช้
ครูจึงมีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมโดยให้นักเรียนช่วยกันตอบของดีในชุมชน
ในเรื่องพยัญชนะต้น คุณครูถามหน่อยว่าของดีในชุมชนของพวกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ว่ามีอะไรบ้าง เช่น พรมเช็ดเท้า
มีวัดใช่ไหม
ฮูลาฮูป
มีวัด
จากนั้นคุณครูเขียนบนหน้ากระดาน
มีอะไรนะ
แล้วถามว่าคำดังกล่าว
อ่ะทีละคนมีวัด
ประสมด้วยพยัญชนะใดบ้าง
หนึ่งมีอะไรนะวัดสองมีอะไรบ้าง
ฮอล
ฮูลาฮูปใช่ไหมคะ ชุมชนของเราผลิตผลิตฮูลาฮูปเนาะ
แล้วก็พรมเช็ดเท้า
สาม พรมเช็ดเท้าและอะไรอีก
สี่
อ่ะข้าวอ่ามีคำนี้ด้วยมีคำว่าข้าวคำที่อ่านว่าข้าวนะคะ ข้าวมีอะไรอีก
ฮอลาหู
ฮูลาฮูป
มันไม่ใช่แบบนี้
อ่ามีอะไรอีก
มีวัดวัด
มีพรม อ่าพรมเช็ดเท้า
แล้วก็มีวัด วัดแล้วก็วัด
แล้วก็มีวัดโอเคอ่ะให้พวกเราตอบคำที่อ่านว่าข้าว
ข้าว
ฮูลาฮูป
ฮูลาฮูป
พรมเช็ดเท้า
พรมเช็ดเท้าวัด
วัด อ่าให้คุณครูถามหน่อยตัวนี้คำว่าข้าวเนี่ยพยัญชนะอะไร
ขอไข่
ขอไข่แล้วนี่นะคะ
วอแหว
โอเค อันนี้ล่ะ
ฮอนฮูกลอลิงฮอน ฮูกปอปลา
อ่าแสดงว่าจำพยัญชนะได้แล้ว
คอควายรอเรือบอม้าชอช้างดอเด็กทอทหารวอแหวนดอเด็ก
อ่าคำนี้อ่านว่าวัดวออะดอวัด เดี๋ยวพวกเราเรียนเรื่องพยัญชนะสระครบแล้วคุณครูถึงจะพาสะกดคำนะคะ วันนี้เราจะเรียนแค่เรื่องพยัญชนะไปก่อน โอเคเนาะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ สรุปของดีในชุมชนมีอะไรบ้างนะ
วั
มีวัด
ด ข้าว
มีข้าว
ข้าวแล้วก็พรมเช็ดเท้า
พรมเช็ดเท้าแล้วก็
แล้วก็วัด
ฮอฮูปเก่งมาก
หมูปลาด้วย
โอเคอ่ะ งั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ กับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาดูกันเรื่องสระโอเค